ทางออกสำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องของการเงินค่ะ เป็นทางลัดแบบง่ายๆนะคะ หลายคนที่บูชากระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขมารีวิวก็นับพันท่านค่ะ เคล็ดลับก็ง่ายๆค่ะ คนทุกคนนะคะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพบูชา บางคนก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือของมงคลที่อยู่ในกระเป๋าสตางค์ให้คุณใช้คำว่าขอบคุณค่ะ อย่างเช่นคุณต้องการเงิน สองหมื่น บาท มาจ่ายเป็นค่าบ้าน ค่ารถ หรือไม่งั้นก็ค่าเทอมลูก เงินจำนวน สองหมื่น บาทนี้ให้คุณใช้คำว่าขอบคุณเลยค่ะ ขอบคุณเปรียบเสมือนคุณได้รับแล้วเป็นแล้วมีแล้ว แต่เวลาขอบคุณอย่าลืมนะคะ ให้ใช้ใจความรู้สึกชุ่มๆเย็นๆในการขอบคุณ ขอบคุณครูบาอาจารย์ยันคาถาที่ดึงดูดเงินมาให้ฉัน สองหมื่น บาททันเวลา ขอบคุณครูบาอาจารย์ศาสตร์ตัวเลขที่ดึงดูดโอกาสช่องทางในเรื่องของการเงินมาให้ฉันทำให้ฉันมีเงิน สองหมื่น บาทมาใช้ได้ทันเวลา อย่าลืมในเรื่องของใจความรู้สึกนะคะ เวลาขอบคุณขอบคุณได้บ่อยเท่าที่ต้องการ อย่าลืมนะคะ ใช้ใจความรู้สึกชุ่มๆเย็นๆ ตอนนั้นจิตของคุณมีกำลังทำงานเปิดทางไหลของเงินด้วยนะคะ